ได้ไปดิเป็นไง
เข้าเนี่ย
แล้วรีสอร์ทเต็มแล้ววันเนี้ย
โอ้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไม่ส่วนใหญ่ช่วงนี้คือเขาจะมากางเต็นท์กัน
มันเหมือนไม่ได้งานแต่มันได้นะ
ไม่งั้นก็ไปตัดของลงไป
จริงๆแล้วมันได้
ยังไม่รู้เดี๋ยวดูเผื่อ
เทคนิคบรรยากาศนะเพื่อน
ในรายการกับทำลิสต์แล้วก็
มันได้ แล้วก็มันได้งานมันได้เทคนิค วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการทำคลิป แล้วก็ได้การ recruit ของสุดยอด
ของ
CEO
ในตำนานของเรา
ในตำนาน
ก็
คือผมว่ามันสุดยอดนะมันสุดยอด
คือต้องลงทุนอ่ะพี่น้องแต่ไม่ recruit ไม่สามารถ recruit ก็ได้
มันนี่ก่อน มาอยู่ในเฟรมทำตัวคาเมลด้วย
ต้องส่งให้แม่จูลี่รุ่นพี่
รุ่นพี่สถาบันเดียวกัน
สถาบันเดียวกัน
ผมดูบรรยากาศพอพี่จูลี่ตอนเข้ามาใหม่น้องอะไรนะน้องแป้ง
อ่าฮะ
เขานั่งอยู่พอสักพักเฮ้ย อย่างนี้เลย
ครั้งแรก
อย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบ
ขอ
ไม่หนู
อย่างนี้เลยอ่ะ
อย่างนี้เลย
แอบดูอยู่ในครัว
อย่างเงี้ย
เขาทำอะไรทำไงขออีกทีดิ
ใช่เลยพี่เขาอย่างเงี้ยนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เอาแล้วอ่ะโอ้ยเอาแล้วเว้ย
หนูเห็นเนี่ยถ้าเป็นถ้าตบ
มึงจะกระเทือกใช่ไหม
มือเงี้ยคือใช่
อย่างเงี้ยไม่พูดมีพูดไปพูดมาอ๋อพี่คนนั้นเอง พี่สวนพึ่ง
ใช่
เจอแล้วนี่ผมมีช็อตนี้ด้วย
ส่วนพึ่งไหนวะ
อ๋อ
เขาไปเจอกันมาแต่เขายังไม่รู้จักกันไงเขาไปเจอกันมา
อ๋อจำได้แล้วพี่คนนั้นที่อยู่บนเวที
นี่แหละ พี่จูลี่ไปทำอะไรบนเวที
ร้องเพลงสิคะ
นี่
กวาดรางวัลค่ะ
นี่ก็เลยคือแบบว่ามันต้องเจอพี่จูลี่
ใช่ไหมใช่ไหมมาเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม
คุ้มยังคุ้มยัง
ถ้าไม่เจอไฟไม่ลุกก็ไม่รู้พูดไงแล้วนะ
ก็คุ้มค่ะ
ลุกค่ะลุกเขาบอกเดี๋ยว
ไอ้ยา
เนี่ย
อุบไว้ก่อน อยากรู้ติดตาม ชม
จะมีสักกี่เรื่องวะที่พูดไม่ได้
อ้าว แล้วนี่
พูดไม่ได้แล้วตอนนี้
มาได้อย่างไร
เดี๋ยวเลย
มาได้อย่างไร ลมอะไรพัดมา
อ๋อ
เขาพูดไม่ได้
ลมภาคตะวันตกครับพัดมา
ลมพัดตะวันตก เดี๋ยวนะ
อะไร
เขาไม่ได้อยู่แค่นี้เดี๋ยวเขามีทริปด้วยติดตามเดี๋ยวไลฟ์สด เดี๋ยวจะวนๆอยู่ในภาคตะวันตกแหละ
เดี๋ยวเราจะไปไหนแล้วนะไปไหนนะ
เราจะไปหัวหินกันค่ะวันนี้เราจะไปคาริบูคาเฟ่
คาเฟ่คาริบู
ขออีกทีอะไรนะ
คาริบูคาเฟ่
คาเฟ่คาริบู
อ๋อที่
คาริบูคาเฟ่
คีรีบูนไงพี่ออสไง
คีรีบูน พี่ออส
พี่ออส
ไม่ใช่
ฮะ
พี่บอล
คีรีบูน
ไม่ใช่เหรอ
1 2 3คาริบูคาเฟ่
อันนี้มันออสคีรีบูน
ไม่ใช่เหรอ
เขามารถเดียวกัน
คีรีบูน
คาริโบคือเครื่องบินค่ะเครื่องบินที่เขาใช้โดดร่มอ่ะ
ผมนึกว่าไอ้ที่เขาไว้ดับกลิ่นไอ้นั่นเอาไว้ให้นกขุนทอง
เขาบอกเราอะ ไม่ใช่ คาริบู
อันนั้นคาราบูน
อันนั้นมันการบูน
คีรีบูนใช่ไหม
คาริบูนนะไม่ใช่อย่างนี้นะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะได้
ยังไม่จบอีกยังไม่จบเลยนะมันคาราบาวอีก
เคลื่อนตัว ไป
เล่นได้เยอะไว้เรื่องนี้
คีรีบูนเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็วันนี้เป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับของพวกเราทีมเรือจ้าง
เฮ้ยจะไปแล้วค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะ เดินทางนะฮะที่จะไปต่อที่หัวหินนะฮะก็ไปทำกิจกรรมเดินเที่ยวกินกับกัปตัน เรือจ้างเรานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสนุกสนานแบบนี้นะครับกับสีกรุงบล็อกเกอร์เรา
ไม่เป็นไร ไม่แน่ ภาคตะวันตก
เนี่ยครับก็
มันจัดงานกันแล้วเอา
มองเหมือน กิจกรรมเล็กๆนะฮะที่เราความนัดหมายกันแค่นิดเดียวก็มาเลย นี่ครับ เป็นภาพ บรรยากาศ เล็กๆน้อยๆไงวันนี้
คุ้มค่ะ คุ้มตั้งแต่มาแล้วค่ะ ก็คือเป็นการที่
แฟลตตาทองใช่ไหมคุ้มในแฟลตตาทองใช่ไหม
คุ้มทุกสิ่ง คุ้ม
โอ้ยนี่เกิดทันเหรอเนี่ย
รุ่นล้อต๊อก
ไม่ใช่ค่ะ
คุ้ม จริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง
ยิ่งกว่าคุ้ม ทุกสิ่ง
จองเพียงแค่ 5,000
ที่แค่พี่บ้านก่อน ไม่ได้ข้างบ้านเล่าให้ฟัง
ล้อต๊อกก็เอานะพวกนี้โอ้โห
แล้วก็เอา
ตอนนั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกัน นะครับมาเที่ยวนะฮะแล้วก็ได้งานด้วยนะครับมาเที่ยวแล้วได้งานด้วยได้เงินด้วยนะครับไม่ใช่ได้อย่างเดียวนะได้เงินด้วย ซึ่ง
ล่าปลาวาฬมา
เดี๋ยวเราก็ไปต่อกัน
เล้งปลาวาฬให้กิน
นะครับ โอเคครับ